สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง NaDa KD นะคะ ทุกคนวันนี้หนูจะพาไปดูแบบเร็วๆแบบช่วงเย็นคือวันนี้เพิ่งกลับมาจากหอใช่ไหมทุกคนแล้วแบบหนูจะพาไปดูนะว่าของเยอะมากแบบยังไม่ได้เก็บเลยสักชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือมีตรงนี้หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพวกแบบว่า อันนี้ก็คือเป็นแล้วก็อันนี้เครื่องสำอางเนาะนะคะแบบเนี้ย ก็คือเยอะมาก แล้วก็ อันนี้อีกนะคะ ก็คือคลังลูกปัดนะเดี๋ยวไว้มาเปิดทำคลิปแยก นั่นแหละก็คือเดี๋ยวหนูนะคะ จะไปในครัวนะ ก็คือจะกินข้าวคือหิวมากตอนนี้คือแบตกล้องจะหมดแล้วนะคะให้ดูว่ากินอะไร ก็คือ อันนี้ก็คือซื้อมาจาก ซื้อมาเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้นะคะนี่ พวกเฟรนช์ฟรายกุ้ง เดี๋ยวจะไปเวฟนะไปเอาถ้วยมานี่ ก็คือนี่ ของก็คือแบบ กล้องมันเตี้ยทุกคน นี่คือกุ้ง ส่วนกุ้ง ก็อันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์นะ นี่ คือแฮมเบอร์เกอร์ที่มีอยู่ตอนนี้ โอ้ยหก เดี๋ยวใส่นี่ก่อนใส่จานก่อนนะคะ ต้องเอาไปเวฟ เอาลงไปทั้งกระดาษเลยนะ อ่ะ นี่ทุกคนน่ากินมาก นี่นี่มันจะเป็นกุ้งเนื้อน่ากินมาก แล้วก็จะใส่ลงไปข้างนี้เลย โอ๊ย น่าจะกินหมดอยู่น่ารักมาก เหมือนในอีวันนี่ค่ะทุกคนมื้อเย็นนะคะอ้วนมากแต่ว่า หนึ่งวันนี้ไม่ได้กินเลยเลยก็จะกินมื้อนี้นะคะเดี๋ยวไปเวฟก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ อ่ะทุกคน เอาใส่ตู้เวฟไปโอ๊ยโอ๊ย นี่ทุกคนดูเมนู อ่ะ ปิดไมโครเวฟไปค่ะ อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือมันสุกแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบตกล้องหมดใช่ไหมเดี๋ยวหนูจะต้องไปเอา ต้องไปใช้โทรศัพท์นะคะ นี่ทุกคน เอาออกก่อน นี่ให้ดูทุกคนนะ นู่นเลย ร้อนแน่เลย นี่ค่ะได้แล้วนะคะทุกคนแฮมเบอร์เกอร์ก็คือเดี๋ยวจะไอ้นี่ต่อนะคะก็เดี๋ยวจะไปนั่งกินก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสามสิบหกแล้วนะคะ ก็หนูก็จะหาอะไรดูไปด้วย หนูชอบดูพี่นี้มากเดี๋ยวจะไปกินก่อนนะ
แล้วเราก็แบบ กรึ๊บ
แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าหนูจะไปทำอะไรอีกนะคะ เย็นนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้เลยค่ะทุกคนก็รอชมกันด้วยนะ ก็คือนี่หนูจะไปกินอันนี้ อืม อร่อยมาก มันไม่ได้กินเลยนะคะตั้งแต่ซื้อมา นี่นะคะกุ้ง กุ้ง อืม ร้อนมากทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ทุกคนตอนนี้หนูก็มาแกะพัสดุในห้องนะคะ ก็คือนี่เลยทุกคนก็คือหนูรอคอยมาก แต่ว่าที่แรกอะจะรวมไว้แกะทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีถ่ายงานใช่ไหมแต่ทีนี้คือแบบมันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวหากรรไกรก่อนนะคะ ชอบกรรไกรหายทุกคนแบบไม่มีเลย ไม่เป็นไรใช้มือ เดี๋ยวมาแกะกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตกแต่งด้วย อันนี้มันก็เลยเย็นแล้วเนาะ นี่มันคือคอนเทนต์อะไร มาดูนะคะว่ามันคืออะไร อันนี้นะคะก็คือจะเป็นดอกไม้ อืมทุกคน คือดอกไม้นะคะที่หนูอาจจะใช้ตกแต่งหน้าบ้านใช่ไหม เพราะว่ามีถ่ายงานเหมือนกัน ไม่แต่ว่าอยากตกแต่งอยู่แล้วเพราะมันโล่งมาก ก็คือทุกคนเห็นไหมที่หนูปลูกต้นไม้คือมันไม่ขึ้นเลยแล้วแบบมันก็ไม่มีความเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยแบบมันก็แบบไม่โล่งสบายตาใช่ไหม โอ้ก็มีสติกเกอร์นี้หนูสั่งมาเพื่อติดอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้เอามาใส่แจกันแล้วค่อยใส่ แต่ว่าขอดูก่อนได้ไหม คือดอกเล็กมากเดี๋ยวไว้ นี่ค่ะ โอ้ ก็ได้อยู่นะ นี่ทุกคนมันจะเป็นดอกไม้ที่แบบว่าเป็นเถาวัลย์อะไรเนี่ยด้วย ดอกอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือจะไปใส่รวมหมดเลย เดี๋ยวหนูค่อยไปเอาแจกันมาเอาก็คือนะคะ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปแต่งเรือกันค่ะ นี่ค่ะ สภาพหลังจากที่ทำดอกไม้เสร็จนะคะ ดูหัวทุกคน ยุ่งมากหนูจะคลีนหน้าแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ววันนี้คือมอมมาก คือแบบ โอ๊ย แล้วห้องหนูก็คือแบบ นี่ทุกคนคือจะบอกว่า หนูนะคะก็คือเอาอันอีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ มันก็เลยจะเป็นแบบนี้เลย อ่ะ จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนที่หนูบอกว่า เอ่อจะมาใส่แจกันนะคะ แจกันก็คือที่เคยทำคลิปไปถ้าไม่ถ้าหนูจำไม่ผิดหรือไม่แน่ก็ไปซื้อที่ ดี ไอ วาย มาหรือเปล่า แต่มีอยู่ในคลิปแน่นอนนะคะ แจกันอันนี้ใครอยากได้ก็ไปดูในคลิปหนูเอานะ ไม่รู้ว่าซื้อจากที่ไหนแล้วลืม สวยมากแล้วก็มาตั้งตรงนี้กิ๊บเก๋อยู่เลก้ามากอะ แต่โต๊ะคือของเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้วแป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้เป็น โอ๊ยโอ๊ย อืม แป๊บนึงนะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา มันมองไม่ค่อยเห็นอะทุกคน อ่ะ อันนี้เป็นเวลา สองทุ่ม สิบห้านะคะ ก็เดี๋ยวหนูก็จะคลีนหน้าแล้วก็จะไปอาบน้ำเลย เครียดปะ หาก่อนนะทุกคน cleansing หนูไปไหนไม่รู้ นี่นะคะหนูก็จะใช้ เอ่อ cleansing ของแบรนด์ซิดนะคะทุกคนแต่ว่าหนูเอามาใส่ขวดอันนี้ไว้เฉยๆเพราะขวดแบบว่าไปใส่อย่างอื่นแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมา clean หน้ากันก่อนเลย สำลีก็คือหนามากแผ่นเดียวพอแล้วสำลีหมด โอ้หนูซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยสำลียังไม่ได้มาใส่กล่อง อันนี้คือสำลีที่แบบแผ่นขาวสะอาดนะคะแล้วเดี๋ยวดูว่าตอนคลีนอะจะสกปรกขนาดไหน อ่ะทุกคนนี่ค่ะ ความสกปรก ของหน้านะคะ ก็คือแบบมีขนขี้ฝุ่นอะไรเอ่ยใดๆทุกคนค่ะ ก็คือตอนนี้หนูอาบน้ำเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ไปขัดห้องน้ำมาทำไมตอนนี้เป็นเวลากี่โมงทุกคน ตอนนี้เวลาสามทุ่มสามสิบ เดี๋ยวลงสกินแคร์เสร็จนะคะ หนูก็ต้องไปทำงานต่อแล้วนะคือแบบไม่ได้กลับห้องนานมาก โอ้โห เหมือนจะไม่มีนะคะ เหมือนจะไม่มีเลย ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยทุกคน เยอะมาก แน่นสุดๆ ที่มีนี่ก็คือคือเครื่องสำอางทั้งนั้น มันจะใช้อันนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่อันนี้หนูไว้ใช้ตอนแต่งหน้านะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้าง ไม่น่ามีอะไร ก็คือก่อน ต้องทาลิปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว มันไอ้นี่ ไอ้ไหนอะ ชอบพูดไอ้นี่ไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย ลิปมันในห้องก็คือไม่มีเลย จะลงอันนี้นะคะให้มันมีสี แต่ว่า ขอมาลงอันนี้ก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวลงแล้วหนูเบื่อตัวเองตอนที่แบบเวลาไม่ใส่แว่นอะทุกคนเคยเห็นคลิปไหมที่แบบว่าไม่ใส่แว่นแล้วแบบชอบเพ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ชอบ แต่ว่ามันก็ไม่เพ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันเป็นเสียบุคลิกมากหนูก็เลยแบบช่วงนี้ก็คือใส่แว่นบ่อยมากค่ะ นี่ทุกคน กระจกคู่ใจ อันนี้หนูซื้อมาจาก ดี ไอ วาย นะทุกคน หกสิบเก้า บาท คือแบบคุ้มมากตอนนั้นเอาตังไปน้อยมากนะคะ ก็คือลังเลว่าจะซื้อดีไหมแต่ว่าโต๊ะเครื่องแป้งหนูมีเครื่องสำอางทุกอย่างยกเว้นกระจก จริงทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงไม่จริงนะไม่แกล้งไม่หลอก แต่หนูไม่ชอบตัวเองตอนใส่แว่นเท่าไหร่นะคะ มันดูแบบไม่ใช่ตัวเองไงไม่รู้แต่ว่าใส่อีกแล้วอะค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้แช่คอนแทคเลนส์เลยอ่ะทุกคนต่อมานะคะก็คือ แป๊บนึงนะมันไม่ชัดหรอ ต่อมาก็คือหนูจะลงอันนี้ก่อนนะคะ ที่ได้มาจากที่มีคนส่งมาให้หนูนะคะ อันนี้ก็คือใช้อยู่นะตอนนี้ ชอบมากก็คือใช้ไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะคะอันนี้ ก็ลองไปซื้อกันได้นะทุกคน แต่หนูชอบกลิ่นมากมันเหมือนแบบกลิ่นส้มสเปรย์ส้มอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าแต่มันไม่เหม็นนะคะ ก็เลยชอบ ชอบแบบเด็กใจแบบอะไรเงี้ย มันดูมันทำลายข้าวของดีแต่จริงๆแล้ว คือมันไม่ใช่ เนี่ยทุกคนถ้าอยู่ตอนเด็กๆนะแล้วมีอันเนี้ย คือ น่าจะทาทั้งวันนะคะ หนูรู้สึกว่ามันเปลี่ยนสีหรือเปล่านะ รู้สึกว่าของที่เขาส่งมาให้นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะมีหลายอย่างที่แบบมันเปลี่ยนสีอย่าง อย่างอุ้งเท้าแมว ที่หนูเคย อย่างอันนี้ใช่ไหมทุกคนมันก็เปลี่ยนสีก็คือ อุ๊ย ต่อมานะคะ อันนี้ทุกคนมันคือของ Honey เหรอ ของ Honey B Honey บี เอส จี ยู วี นี่ค่ะ ทุกคนตัวนี้ นี่ ตัวนี้เปลี่ยนสีทุกคนแล้วแบบว่าที่แรกหนูใช้เจอมาจากบนรถพ่อใช่ไหม แล้วตอนนั้นก็อันนั้นหมดไปแล้วนะ อันนี้คือซื้อมาใหม่ดู ยังไม่ได้ใช้เลย ก็ว่าทำไมริ้วอันหายไปไหนอันนี้จะเปลี่ยนสีนะทุกคนดู มันจะเป็นสีชมพู อันนี้คือทาเยอะไม่ได้เลย เพราะไม่รู้ว่านางจะเปลี่ยนสีตอนไหน เนี่ยทาแป๊บนึงนะคะแล้ว เขาก็จะเปลี่ยนสีเอง ก็คือกลางคืนก็คือแค่นี้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างคือยังไม่ได้เอาเข้ามาในห้อง นี่แล้วก็มีอันนี้นะที่หนูลองซื้อมา ยังไม่ได้ใช้ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาใช้นะคะ ยังไงทุกคนมันเปลี่ยนสีแล้ว ว้าว เออ อันนี้เคยใช้หรือเปล่านะ อันนี้ที่เขาเอาไว้แบบว่า ให้ขนคิ้วมันแบบว่า ไม่ตกอะทุกคน เหนียวไหมอะ โอ้ยทุกคนมันแบบมันขึ้นไปเลย มันขึ้นไปเลย มันไม่ค่อยออกอะ มัน มันจะหมดหรือว่ามันเหนียว เฮ้ย ไปลองข้างนี้นะคะ แค่แต่งหน้าแบบสายฝอนี่นะ อันนี้คือจำเป็นมาก โอ๊ย นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็อันนี้คืออันนี้นะ ที่เคยรีวิวไปนั่นแหละ ก็คือวันนี้ได้ใช้แล้วนะคะ ยังไม่ ยังไม่จบ ต่อไปนะคะทุกคน เวลาที่หนูทำอะไรเสร็จ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสามสิบหกนะคะ แล้วก็จะหาเพลงฟังในนี้ อ่ะ หาเพลงฟัง ทุกคนดู ดูโปรไฟล์หนูกับแมว ตลกมาก ก็คือจะหาเพลงฟังแบบ หนูชอบเพลงของงานลีดที่จะต้องทำพรุ่งนี้คนนี่แหละ ก็คือมุม อ่ะทุกคนหนูจะบอกนะคะ ให้ดูอย่างให้ดูนะมั้ง นี่สวยมากที่หนูเอานี้มาตั้งนะคะ นี่ค่ะหนูก็จะ ในนี้หมดนะคะทุกคน เดี๋ยวนิดนึงนะ ขาตั้งกล้องยังไม่มาไม่ยอมมาเลยทีคือ ไม่เข้าใจเลยไม่ไหวละ ไม่ไหว ไม่ไหวจะหามุมตั้งกล้อง ค่ะทุกคนเวลาหนูเหงาๆนะคะ ก็จะมา เล่นเกมอันนี้ค่ะ ก็คือเป็นเกมอันนี้ อันนี้คือเพิ่งโหลดเข้ามาในอันนี้นะ อันนี้ก็คือตอนว่างนะ หนูหาเกมเล่นนะทุกคนแบบจะได้ไม่เหงาอะไรเงี้ย คือหนูทำนี่ เนี่ยก็คือวันวันหนึ่งหนูก็ประมาณนี้เลยค่ะแต่ว่าอันนี้คือแค่ช่วงเย็นนะทุกคนแค่ช่วงเย็นเนี่ยขนาดนี้แล้วถ้าทั้งวันจะขนาดไหน ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบนะคะก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูด้วยนะคะก็หนูก็ต้องไปถ่ายงานทำงานต่อนะคะก็ช่วงเย็นก็ประมาณนี้เลยค่ะไม่เย็นแล้วนะประมาณกี่ทุ่มแล้วตอนนี้ ดูสิว่าหนูจะไปคลิปกี่ทุ่มสามทุ่มสี่สิบเจ็ด ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนจะตั้งใจทำคลิปค่ะบ๊ายบาย